พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบาน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย เราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดพราย ติ๋งติ๋งติ๋ง เราจะรักกันไว้นานนานนานติ๋งติ๋งติ๋งจะเติมความรักความสดใสให้กัน
ณแดนเมฆรุ้งอันเงียบสงบ เอ๊ะ นั่นตูตูกับตึ๊ดตือนี่
ไปไปไปตึ๊ดตึ๊ดไปไปเร็วเร็ว
ตูตูกับตึ๊ดตือดูเหมือนจะหนีอะไรกันมานะ
เมียวตูตู
ตึ๊ดตือทำยังไงดีอ่ะ
เราไปหลบตรงนั้นกันก่อนไหม
เออดีดีอืมอืม
อะไรกันนะที่ทำให้ตูตูกับตึ๊ดตือระมัดระวังตัวกันขนาดนี้
เต็งเต็งตาเต็งเต็งฮ่าฮ่า
คนแปลกหน้า
คนแปลกหน้าในแดนเมฆรุ้ง แปลกจริงๆแปลกมาก
แดนเมฆรุ้งไม่เคยมีคนแปลกหน้ามาก่อน
ใช่และเมื่อเจอคนแปลกหน้า
ตูตูก็นึกถึงกฎความปลอดภัยของติงติงที่ว่าไม่รับของจากคนแปลกหน้าไม่กินของที่ได้จากคนแปลกหน้าและไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้า
เก่งมากตูตูแต่คนแปลกหน้าคนนี้ก็ยังพยายามตามเรามาอยู่ดี
ส่งเสียงแปลกๆด้วย
เต็งเต็งเต็งอู้ไอ
ใช่แล้วเสียงแบบนี้เลย
งั้นเราต้องรีบแล้ว
รีบไปทำความรู้จักหรือเปล่านะ
ไม่ใช่สิ
โอ้ต้องรีบไปบอกผู้ใหญ่และทุกๆคนให้รู้ไปกันกระตือ
ตะตะเต็งเต็งเต็ง
เมื่อมีคนแปลกหน้าติดตามมาเหมือนต้องการอะไรบางอย่าง ตูตูกับตึ๊ดตือลงความเห็นกันว่าอันตรายจึงพากันหนี
เฮ้ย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 
เต็งเต็ง เต็งฮ่า ฮ่า
เร็วและอดทนอีกนิดนะตูตูใกล้ถึงบ้านต้นไม้หยดน้ำแล้ว
ไปไปกันจืดจือ
ไม่เอา
เต็งเต็งเต็งฮ่าฮ่าฮือ เต็งเต็ง
ถึงแล้วบ้านต้นไม้หยดน้ำ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ฮะตูตูนี่
ตูตู
ตกอยู่ในอันตราย
ตูตู เพื่อนๆจะมาทันไหมนะอะนั่น
อือคนแปลกหน้ามาแล้ว
เรามาช่วยแล้วตูตู
เรามาช่วยแล้วตูตู
เครื่องพ่นเทปเมฆมุบมับพร้อมแล้วเทปเมฆไปเลยฟู
และแล้วคนแปลกหน้าก็ถูกควบคุมตัวไว้ได้โดยละม่อม
ด้วยสุดยอดสิ่งประดิษฐ์หมายเลข แปดสิบเก้า เครื่องพ่นเทปเมฆมุบมับเครื่องนี้ เทปเมฆมุบมับที่พ่นออกมานั้นจะพุ่งเข้าจับพันกระชับอย่างแนบแน่นแต่ก็แสนนุ่มนิ่มนาบนวลชวนนิทรา
เหมือนคุณคนแปลกหน้าคนนี้ที่ก็หลับไปแล้ว
อะเจ้ยจริงด้วย
อืมดูดูแล้วไม่เหมือนคนอันตรายเลยนะครับ
แต่อันตรายหรือไม่อันตรายก็แยกยากนะครับ
จริงอย่างที่ตูตูว่า
แล้วเหตุการณ์นี้เริ่มยังไงเป็นมายังไงเนี่ย
แดนเมฆรุ้งเมื่อเกือบหนึ่งชั่วโมงก่อนทุกอย่างปกติ ตูตูกับตึ๊ดตือชวนกันออกไปวาดรูปและวิ่งเล่น
แล้วอยู่ดีๆก็มีคนแปลกหน้าโผล่มาครับไม่พูดไม่จาเดินโซเซ มุ่งตรงเข้ามาทางตูตูแล้วก็โครม พอโครมปุ๊บ ตูตูกับตุ๊ตือก็รีบหนีเลยครับ หนีหนีหนีแต่คนแปลกหน้าก็ตามมาไม่ลดละ หนีแล้วก็ซ่อนแล้วก็วิ่งหนีต่อไปวิ่งวิ่งวิ่ง จนมาถึงบ้านต้นไม้หยดน้ำตะโกนช่วยด้วย แล้วได้ทุกคนมาช่วยนี่แหละครับ
ตูตูและตึ๊ดตือทำได้ดีมากในการเจอกับคนแปลกหน้า
ส่วนคนแปลกหน้าที่หลับปุ๋ยนี้เดี๋ยวเรารอปรึกษาพ่อมดติ๋งว่าจะทำยังไง
โอ้นั่นสตรีมและฮาร์ตี้ไปตามมาพอดี
ขอชื่นชมติ๋งติ๋งทุกคนที่รับมือกับเหตุการณ์คนแปลกหน้าในแดนเมฆรุ้งได้อย่างดีเยี่ยม ตูตูและตึ๊ดตือต้องเผชิญหน้ากับคนแปลกหน้าและเมื่อรู้สึกว่าไม่ปกติและอันตรายจึงรีบหนีวิ่งออกมานั่นคือการตัดสินใจที่ดีและกล้าหาญ จากนั้นก็ไปซ่อนเพื่อช่วยกันดูและช่วยกันคิดว่าจะทำยังไง ตูตูอยากเสริมไหมครับ
ครับ แล้วก็คิดกันกับตื้อตือว่าต้องรีบไปในที่ที่มีคนอยู่และต้องรีบขอความช่วยเหลือเลยรีบวิ่งมาที่บ้านต้นไม้หยดน้ำและตะโกนให้ช่วยครับ
เก่งมากเอาล่ะทีนี้ก็มาดูกันว่าคนแปลกหน้าผู้นี้เป็นใครมาทำอะไรในแดนเมฆรุ้ง
และคนแปลกหน้าผู้นี้ก็คือ
ค่ะค่ะ พ่อมดติ๋งนี่เป็นเพื่อนเองนะค่ะค่ะ
เงอะคุณตาอรุณรุ่ง
กลายเป็นเรื่องเข้าใจผิดไปเมื่อคนแปลกหน้าคือคุณตาอรุณรุ่งแห่งดินแดนรัศมีซันไรส์ ผู้เป็นเพื่อนของพ่อมดติ๋งมานานนับร้อยปี คุณตาอรุณรุ่งมาหาพ่อมดติ๋งเพื่อปรึกษาเรื่องสัตว์วิเศษขนาดยักษ์ในดินแดนรัศมีซันไรส์หายตัวไป
พอมาถึงแดนเมฆลุงก็หลงป่าไลฟ์หลงป่าแล้วก็หิว แล้วก็กินผลไม้พิษ ทำให้เสียงแหบแห้งน่ากลัวไลฟ์พยายามจะร้องเรียกติ๋งติ๋งที่เจอก็กลายเป็นทำให้ตกใจ พอจะวิ่งตามก็ยิ่งวิ่งหนีกันเป็นใหญ่สุดท้ายเลยคิดว่าถ้าตามเด็กๆไปเดี๋ยวก็คงเจอพ่อมดติ๋งเองอะไลฟ์
เมื่อเป็นเรื่องเข้าใจผิดและต่างฝ่ายต่างขอโทษจากใจและให้อภัยซึ่งกันแล้ว คุณตาอรุณรุ่งก็ขอแยกย้ายไปตามหาสัตว์วิเศษแห่งแดนรัศมีซันไรส์ต่อ หวังว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกนะคะคุณตาอรุณรุ่ง
ติงติงติง เราจะรักกันไว้นานนานนานติงติงติงจะเติมความรักความสดใสให้กัน